นะโมพุทธายะขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนพระธรรมทูตทุกรูป บุญรักษาธรรมคุ้มครองท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคม 2564 ในช่วงเช้าๆของประเทศสหรัฐอเมริกา รายการธรรมะทูโกกลับมาพบกับ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เป็นประจำทุกๆวัน ถ้าไม่มี ศาสนกิจหรือภารกิจเร่งด่วนอะไร ก็ถือโอกาสกลับมาพบปะ สนทนาพูดคุย ถือว่าเป็นการบอกเล่า 90 เกี่ยวกับ ศาสนกิจเกี่ยวกับกิจกรรม ที่ Wat Prodketchettharam America ในช่วงเดือนพฤษภาคมก็เป็นเดือน ถือว่าเป็นเดือนของพระพุทธเจ้า เพราะว่าเป็นวันวิสาขบูชา เดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเห็นว่ามี กิจกรรมหลายๆอย่างนะที่จะจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง รำลึกนึกถึง พระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีต่อชาวโลกที่มีต่อชาวพุทธ ซึ่งญาติโยมก็คอยติดตามชมนะทาง Facebook นะทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ นะซึ่งทาง คณะพระธรรมทูตคณะสงฆ์ ก็มีโครงการที่จะทำหลายๆอย่างร่วมกัน อย่างในสหรัฐอเมริกา นะทางสมัชชาท่านก็ปรารภที่จะจัดการสวดมนต์นะจัดวันวิสาขบูชาออนไลน์ นะซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกโดยปกติเราก็จะจัดนะที่วัดเราก็จะรวมตัวกันจัด แต่ว่าปีนี้ ก็ยัง ติดโควิด -19 อยู่ ก็ยังแพร่ระบาดอยู่ก็ยังต้องระวัง ดูแลสุขภาพถึงแม้หลายคนหลายท่านจะฉีดวัคซีนไปแล้ว2เข็ม แต่ก็ไม่ควรประมาท นะเพราะว่าฉีดแล้วก็อาจจะติดได้แต่ว่าคนที่ฉีดแล้วก็มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็เรียกว่าถ้าเป็นก็คงไม่เป็นหนัก แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือพยายามรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ในช่วงแรกนะเป็นช่วง สวดมนต์สมาธิเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมได้ร่วมกันสวดมนต์ไหว้พระย่อๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือการทำสมาธิ สัก1นาทีนะขอเชิญญาติโยมทั้งหลายได้ ร่วมกันสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินโย หิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัตถปุริสปุคคราเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตัง โลกัสสติ สาธุ การสวดมนต์นั้นนะถือว่าเป็นการ เข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นการกล่าวสรรเสริญพระรัตนตรัย ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิริมงคล ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดไม่อยากนะอดอยาก ขอให้สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ เพราะว่าเวลาที่เราสวดมนต์ภาวนา เทวดาเขาจะมาฟัง ซึ่งบทสวดมนต์นั้นก็เป็นพุทธพจน์ เป็นคำ สัตย์จริง เป็นคำศักดิ์สิทธิ์เวลาที่สวดแล้ว เทวดาก็จะมาฟังพอเทวดามาฟัง พวกภูตผีปีศาจก็จะหนีไป เรียกว่าอุปสรรคอันตรายอะไรต่างๆก็จะ ไม่เข้ามาใกล้เรา บ้านไหนสวดมนต์ เอา บ้านไหนวัดไหนสวดมนต์เป็นประจำก็จะไม่อดไม่อยากอันนี้นะเป็น สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่าน บอกหรือว่าท่านสอนมาญาติโยมก็ ลองเอาไปสวดดูนะสวดที่บ้าน ถ้าสวดเป็นประจำไม่ใช่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะ คือสวดทุกวันสวดเป็นประจำสวดเป็นนิสัย นะแต่เวลาสวดก็ขอให้สวดด้วย ความเลื่อมใสศรัทธา นะสวดด้วยจิตที่บริสุทธิ์ สวดด้วยจิตที่มีสมาธิก็จะเกิดเป็นพลัง ในช่วงนะต่อไปก็อยากจะขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ให้ รางวัล ได้ให้ กำไรกับชีวิตของเรา ด้วยการทำจิตของเราให้สงบ ถือว่าเป็นการพักผ่อนนะทางจิตวิญญาณ เป็นการพักผ่อนจิตใจของเรา ขอให้ท่านทั้งหลายได้หลับตาลงเบาๆ แล้วก็นั่งในท่าที่สบาย ทำความรู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ พยายามผ่อนคลายร่างกาย ให้สบายสบาย หลังจากนั้นก็ให้ ดูลมหายใจเข้าออก ของเรา บริเวณปลายจมูก ดูลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ นะสัก1นาที ถือว่าเป็นการพักผ่อนทางจิตใจ ไม่ให้ใจของเราวอกแวก ไปคิดถึงอดีตถึงอนาคต ให้ดูอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ซึ่งลมหายใจนั้นถือว่าเป็นปัจจุบันที่สุด นะเพราะว่าเราหายใจเข้าหายใจออกทุกวินาที ขอให้เราเฝ้าดูลมหายใจเข้าออกของเรา จนจิตของเราสงบ เราก็จะเกิดสมาธิและเกิดสติเกิดปัญญาตามมา ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจสัก1นาที ถือว่าเป็นเวลาดีนาทีทอง ก็พอสมควรแก่เวลา ก็อนุโมทนา ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่ ร่วมสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิ สวดมนต์สมาธิ ก็ อนุโมทนาญาติโยมนะที่เข้ามารับชมรับฟัง นะครับ นมัสการนะพระอาจารย์กุ๊กไก่นะที่แคลิฟอร์เนีย ธรรมสวัสดีครับท่านพระอาจารย์ปิยะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ เช่นกันนะครับ ก็อนุโมทนานะท่านอาจารย์กุ๊กไก่ ท่านอาจารย์พระครูรัตนปัญญาวิเทศ ซึ่งท่านก็เป็นรองเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ท่านก็เป็นพระนักเผยแผ่แล้วก็มีบทบาท ทำงานอย่างต่อเนื่องก็ ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญก้าวหน้าในสหรัฐอเมริกานะครูบาอาจารย์หลายๆรูปนะท่านทำงาน โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยก็เป็นสิ่งที่ น่าอนุโมทนา นะคุณครูมนัญญาก็เข้ามาชมเข้ามาฟัง นะช่วงแรกก็ผ่านไปแล้วถือว่าเป็นช่วงสวดมนต์ สมาธิ นะฮะก็ ช่วงที่สองเนี่ย ช่วงที่สองนี้เป็นช่วง เรียกว่าสุภาษิตนะญาติโยม สุภาษิตก็เป็นสุภาษิตคำคม ในทางพุทธศาสนา นะซึ่งสุภาษิต ที่อาตมาได้พูดไปสุภาษิตก็คือคำพูดที่ดีที่งามที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะคำพูด ที่เป็นพุทธพจน์นั้นนะเป็นสัจธรรมความจริง สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสนะไม่เป็นสองนะ พระองค์ตรัสยังไงก็เป็นอย่างนั้น เรียกว่า อันนี้ถือว่าเป็นสุภาษิต แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นอากาลิโก เขาบอกว่าเป็น timeless ก็คือไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ถ้าเราสังเกตเห็น นะทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ ค้นพบ เมื่อผ่านยุคผ่านสมัยไปบางทีก็มีนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ออกมาต่อยอด คิดต่อยอดไป นะทฤษฎีเก่าก็เป็นอันตกไปไม่ได้รับการยอมรับนับถือ นะคนก็หันมาสนใจทฤษฎีใหม่ แต่ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะถือว่าเป็นอากาลิโกก็คือว่าเป็นความจริงอยู่ อย่างที่ พระองค์ตรัสไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรบอกว่า ธรรมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยัง จักคือธรรมหรือว่าวงล้อแห่งธรรมะหรือความจริงที่พระเจ้าหมุนแล้วหมุนไปแล้ว ไม่มีใครสามารถต้านทานหรือคัดค้านได้ นะทั้ง พรหมโลกเทวโลกนะ เรียกว่าหรือว่ามนุษยโลก คือ นะเป็นความจริงไม่มีใครคัดค้านได้ ในภพภูมิทั้ง31ภพภูมินี้ถือว่าเป็นสัจธรรมความจริง วันนี้ก็อยากจะนำเสนอ สุภาษิตบทหนึ่งนะที่ถือว่ามีความ สำคัญ นะสุภาษิตบทนั้นก็คือ นะเป็น เกี่ยวกับเรื่องการฝึกตนนะ บอกว่าอัตนาโจ อัตตานังนะอัตตานังธรรมยันติ ปัณฑิตา อัตตานังธรรมยันติปัณฑิตา แปลว่าอะไรญาติโยมนะ อัตตานังธรรมยันติปัณฑิตาเขาบอกว่า บัณฑิต หรือนักปราชญ์ย่อมฝึกฝน พัฒนาตนเอง ก็คือเรา นะคนที่เป็นบัณฑิตนะคนที่เป็นผู้รู้ก็เรียกว่ามันฝึกหัดพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าใฝ่รู้นะถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่เขาเรียกใฝ่รู้ ถ้าพูดไปแล้วเปรียบเสมือนกับ พระราหุลนะซึ่งเป็น ถ้าพูดง่ายๆเป็นพระลูกชายของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะซึ่งพระราหุลนี่ ท่านเป็นพระที่ใฝ่รู้ อย่างท่านกำ เม็ดทรายขึ้นมาแล้วก็บอกว่าทุกๆวันนี้เราอยากจะเรียนรู้ ให้เหมือนกับนะ เม็ดทรายในกำมือของเรานี่คือมันมีอยู่มากมายนะ ก็คือนี้ก็คือว่า นับทับเราอยากจะเป็นบัณฑิต หรือว่า บัณฑิตทุกคนส่วนมากก็คือเป็นคนใฝ่รู้ เรียกว่าเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง ไม่อยู่กับที่ นะพระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าให้เราพอใจ ในสิ่งเสพนะก็คือใน ปัจจัยสี่ ก็คือเอาพอให้ยังอัตภาพให้เป็นไปได้ แต่ว่าอย่าพอใจในกุศล กุศลก็คือคุณงามความดี กุศลก็คือความฉลาด คือเรามีแค่นี้สมมุติ เรามีคุณธรรมในใจแค่นี้ ก็อย่าพอใจแค่นั้นนะมันยังสามารถที่จะ ทำให้ดีมากยิ่งกว่านี้อย่างนี้เป็นต้น คือท่านให้พอใจในวัตถุสิ่งของ เอาพอมีพออยู่พอเป็น พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้แต่ว่าอย่าพอใจใน บุญกุศลคุณงามความดี โดยเฉพาะคุณธรรมในจิตใจในใจของเรานี่ ก็คือว่าเราต้องหมั่นฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาถ้าพูดตามสุภาษิตนี้นะ อัตตานังธรรมยันติปัณฑิตา ก็คือบัณฑิตย่อมฝึกฝนฝึกหัดพัฒนาตัวเอง อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การฝึกหัดพัฒนานะก็ตั้งแต่ นะถ้าจะดูตั้งแต่ภายนอกเข้าไป ก็คือตั้งแต่กายของเรานะถ้า ตามหลักที่พระเจ้าท่านวางไว้เรื่องกายบริหารก็คืออย่างเช่นการที่เราดูแลสุขภาพร่างกาย ให้แข็งแรง รู้จักนะดูแล ร่างกายของเราเช่น นะผมยาว หนวดยาวนะ เราก็ตัดนะอย่างเป็นพระเนี่ยพระเจ้าท่านไม่ให้ไว้ยาว อย่างเล็บนะเล็บยาวก็ตัดอย่างนี้เป็นต้น ดูแลอาบน้ำซักเสื้อซักผ้า อย่างนี้เป็นต้นนะก็คือการที่เราดูแลแล้วก็มองเข้าไปก็คือการทานอาหารที่ เป็นประโยชน์ ที่ ดีต่อสุขภาพรู้จักออกกำลังกายพักผ่อน ให้เพียงพอแล้วที่สำคัญก็คือว่า มากไปกว่านั้นนะก็คือการที่เรา ดูแลตัวเราเอง ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วถ้าพูด ไปอีกก็คือ การฝึกฝนวาจา ของเราเนี่ยก็คือการพูดนะจะพูดยังไง ให้ดีให้เป็นประโยชน์ให้สร้างสรรค์ ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายผู้อื่น โดยเฉพาะนะการทำร้ายจิตใจท่านบอกว่า อย่าใช้วาจาเป็นหอกเป็นดาบนะทิ่มแทงคนอื่นเขา นะจงใช้วาจา ให้เป็นประโยชน์ให้กำลังใจ ทำให้เขามีจิตใจที่สบาย อันนี้ก็คือการ ฝึกหัดพัฒนาวาจาของเรา แล้ว การฝึกหัดพัฒนาจิตใจซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในทางพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาท่านบอกว่า นะใจเป็นนายกายเป็นบ่าว นะก็คือใจของเรานี่เป็นนาย นะถ้าใจดีพูดก็ดีนะทำก็ดีถ้าใจไม่ดีพูดก็ไม่ดีทำก็ไม่ดี ฉะนั้นการฝึกหัดพัฒนาจิตใจ ก็ใช้หลากหลายวิธีนะเช่นการสวดมนต์การทำสมาธิ การศึกษาธรรมะคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทำให้เรามีความเห็นที่ถูกต้อง อันนี้เราก็ ศึกษาหรือว่า เล่าเรียนศึกษาเล่าเรียน ฟังธรรมะ หรือว่าการสอบถามครูบาอาจารย์อยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้เรามีความ เข้าใจมีความเห็นที่ถูกต้อง นะตามหลักการดำเนินชีวิตแล้วท่านบอกว่า นะขึ้นต้นด้วย สัมมาทิฏฐิ ถ้าเราเห็นถูกเราก็ปฏิบัติถูกนะ โดยส่วนมากคนเราก็จะปฏิบัติไปตามความคิดความเห็นของตัวเอง ฉะนั้นในหลักนะมรรคมีองค์8นี่ท่านบอกสัมมาทิฏฐิ ก็คือถ้าเห็นถูกมันก็ทำให้เราทำถูกพูดถูกนะ ถ้าเราเห็นไม่ถูกมัน คลุมเครือ หรือว่าไม่ชัดเจนนี่มันก็คลุมเครือ เหมือนกับเราใส่แว่นเนี่ยเขาบอกว่าใส่แว่นสีอะไร โลกมันก็เป็นสีนั้นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสิ่งที่สำคัญก็คือว่าวันนี้สุภาษิตที่อยากฝากไว้ก็คือสุ นาอัตตานัง ธรรมยันติปัณฑิตา บัณฑิตนะย่อมฝึกหัดพัฒนาตัวเองก็คือว่าถ้าอยากเป็นบัณฑิต นะเป็นผู้รู้ เราก็ต้องใฝ่รู้ศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่าหยุดนิ่ง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในช่วงที่2นะส่วนในช่วงที่3ก็คือเป็นช่วงสนทนา วันนี้ขึ้นหัวข้อไว้ว่าอักขาตาโรตถาคตา แปลว่าพระตถาคต เป็นเพียงผู้ชี้แนวทาง ก็คือ สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่พระเจ้าท่านตรัสไว้ ท่านไม่สามารถทำให้เราได้ นะซึ่งอาตมาก็คิดว่าเป็นเรื่องที่แฟร์มาก นะเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะบางครั้ง พระองค์ไม่อยากนะ ให้เราไปฝากเรียกว่าไปฝากความหวัง นะไปฝากโชคชะตาไว้กับพระองค์ ก็คือพระองค์ บอกว่ามนุษย์นี่มีศักยภาพ มีความรู้ความสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ พระองค์ก็เป็นเพียงผู้ที่ชี้แนวทางให้บอกว่า ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดี เราต้องปฏิบัติตามนี้ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเราต้องปฏิบัติตามนี้ ก็คือเป็นสิ่งที่อาตมาว่าเป็นสิ่งที่แฟร์แล้วก็เป็นสิ่งที่ ดีมาก เพราะว่าถ้าเราไป ฝากความหวังไว้กับพระองค์ แล้ว นะสวดมนต์อ้อนวอนขอให้พระองค์ช่วย เราก็อาจจะ หลงลืมความสามารถของเราไปหรือว่าอาจจะไม่ได้ลงมือกระทำด้วยตัวเราเอง แต่ถ้าเราศึกษา คนที่ประวัติคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่ทำอะไรสำเร็จเราก็จะเห็นว่าเขาใช้ความเพียร ความพยายามบางที ล้มไม่รู้กี่ครั้งแต่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จเมื่อล้มแล้วก็ลุกขึ้นได้ หรือว่าล้มแล้วก็ไม่ล้มนาน หรือว่าล้มแล้วก็ อาจจะเหนื่อยเอาพักนิดนึง แล้วก็กลับมาต่อสู้มา เรียกว่า ใช้ความเพียรความพยายามในการทำงานในการแก้ปัญหาชีวิตต่อไป ฉะนั้นวันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถือว่าเป็นหลักสำคัญของพุทธศาสนา ที่แตกต่างจากศาสนาในสมัยนั้นก็คือว่า ในสมัยนั้นนี่บางที นะถ้าเราอยากได้อยากมีอะไรบางทีต้อง อ้อนวอน ขอร้องพระเจ้าหรือว่าทำพิธีบูชายัญเพื่อให้พระเจ้าโปรดปราน นะพระองค์จะได้ประทาน สิ่งต่างๆมาให้เราแต่ในทางพุทธศาสนาพระเจ้า ชี้ชัดลงไปหรือว่าฟันธงลงไปว่า นะถ้าเราอยากประสบความสำเร็จก็ต้องทำอย่างนี้ นะพระองค์เป็นแค่ผู้ชี้แนะ หรือว่าเป็นแค่คนบอกทางเท่านั้น ไม่สามารถทำให้เราได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ชัดเจน ฉะนั้นเมื่อเราศึกษาธรรมะในทางพุทธศาสนา แล้วก็ขอให้เรา ได้ลงมือปฏิบัติอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ อย่างพระพุทธเจ้าบอกว่า อิทธิบาทสี่ ทำในที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ มีฉันทะนะความพอใจ วิริยะนะความเพียรจิตตะความตั้งใจ วิมังสาการตรวจสอบ หรือว่าตรวจสอบข้อบกพร่องผิดพลาดว่าที่ทำไปแล้ว ที่มัน สำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จเป็นเพราะอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะก็คือว่าถ้าเรารู้แล้วเราลงมือปฏิบัติ เราก็สามารถที่จะบรรลุถึงเป้าหมายนั้นได้ ฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ในช่วงสนทนาก็คือว่า พระตถาคตเจ้าหรือว่าพุทธเจ้าของเราเป็นเพียงผู้ชี้แนะ ผู้บอกทาง ฉะนั้นนะทางมีแล้ว นะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องลงมือเดินทาง หรือว่าเราต้องลงมือทำด้วยตัวของเราเอง วันนี้ก็ขอ พบปะพูดคุยกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายแต่เพียงเท่านี้ คงจะได้พบกันใหม่ในช่วง เย็นๆหรือว่าในวันพรุ่งนี้ขอเจริญพรลา